Trading job.
สวัสดีค่ะ สวัสดี วันที่ 11 สิงหาคม 2566 หรือว่าวันศุกร์แล้วนะคะ เวลา 4:45 น.ตอนเย็นนะคะ เนื่องด้วยไม่ค่อยสบายเนาะ เลยไม่ได้เทรดหลายวันเลย วันนี้ก็ยังไม่หายนะคะ แต่ว่าดูแล้วเดี๋ยวทุกคนจะคิดถึง ก็เลยเดี๋ยวมาตีแนวให้ดูกันก่อนนะคะ ถ้าเล่นได้ก็เล่นเนาะ ถ้าเล่นไม่ไหวก็จะไม่เล่นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตีแนวก่อนนะคะ มาถึงก็เหมือนเดิม ดูกราฟก่อนนะคะ ดูก่อนว่าตอนนี้เป็นเทรนลงหรือเป็นเทรนขึ้นด้วยการที่ย่อกราฟนะคะ บีบกราฟให้มาเป็นเล็กๆอย่างนี้เราจะได้เห็นเทรนชัดเจน ตอนนี้เป็นเทรนลงนะคะสำหรับ EU เนาะ เทรนลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ชันอะไรเนาะ แล้วก็ตอนนี้เขาลงอยู่กำลังจะถึงเส้น มีเส้นกิจด้วยนะ แต่ว่าต้องย้อนอดีต งั้นเราตีแนวต้านก่อนนะคะ ดูแนวต้านนะคะ ก็ขยายมาให้เราเห็นที่ปลายไส้ชัดเจนและเห็นที่เนื้อชัดเจนนะ ตอนนี้จ๊อบเห็นตรงนี้นะชัดเจน ที่จ้องเอาไว้นะคะ ดูที่เขาเป็นรูปแบบ PA และส่งกราฟลงไปได้ไกลเกิน 15 แท่งนะคะ 15 แท่งหมายความว่าย้อนกลับขึ้นไปอีกทีนึงในแนวที่เราตีอ่ะ15 แท่งขึ้นไป เป็นนั้นว่าใช้ได้นะคะ ก็ตีแนวต้านก็ตีที่ไส้1เส้นนะคะ ปลายไส้สูงสุดของแนว1เส้น และชิดที่เนื้อต่ำสุดของแนว1เส้น เอาให้เห็นชัดเจนนะคะ ตรงนี้ที่เราเห็นนี้มีเส้นกิจอยู่ด้วย แล้วก็เขาอยู่ใกล้ชิดกันเนาะ เส้นกิจคือถ้าเขาอยู่ที่แนวเราก็สมควรตีนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่กลางๆแนวระหว่างเทนอะไรเงี้ยที่เขาไม่ได้มีแนวสำคัญก็ไม่ต้องตีก็ได้นะคะ เพราะบางทีก็ไม่ได้ใช้เนาะ อาจจะไม่แข็งแรงไงบางที อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาแนวอ้างอิงในอดีตนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเขายังใกล้ไปเรายังไม่มีที่อ้างอิงเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ที่แนวรับมีแรงซื้อก็ตีชิดที่ปลายไส้ต่ำสุดของแนว1เส้นนะคะ ตรงนี้เราเห็นตรงนี้แต่ดูแล้วน่าจะหลุดเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยดูอีกที แล้วก็ชิดที่เนื้อสูงสุดของแนว1เส้นที่ส่งกราฟขึ้นไปได้ไกลเกิน15แท่งนะคะ แต่ตรงนี้มีเส้นกิจอีกเช่นกัน เดี๋ยวจะตีไว้ก่อนนะ เพราะว่าดูแล้วทรงเขาหลุดนะ ลองไปหาอีกแนวหนึ่งมีไหมอ๋อมี ดูแล้วหลุดจริงๆนะคะ เราก็ลงมาตีไว้ข้างล่างเนาะรอตรงนี้ก็ได้ ตรงนู้นเขายังแรงอยู่เนาะกราฟเอาไม่อยู่เขากำลังเป็นเทรนลงด้วย เราก็เห็นตรงนี้นะคะ ชิดที่ปลายไส้ต่ำสุดของแนว1เส้นนะคะสำหรับแนวรับแล้วก็ชิดที่เนื้อสูงสุดของแนว1เส้น ตรงนี้เราตีเป็นเนื้อ calibrate เป็น doji นี่นะ ส่งไปเขียวแข็งแรงมากเลยขึ้นไปต่อเนื่องเลยนะคะ อันนี้ก็แข็งแรงแล้วก็ไปไกลด้วย เกิน100แท่งอะ่ะ แล้วก็ตรงนี้มี แนวซ้อนอยู่เนาะระหว่างแนว calibrate กับแนว basic เขาเป็นแนวกว้าง เพราะฉะนั้นความกว้างของเขาเราไม่รู้เขาจะอยู่ตรงไหน เราเลยต้องตีที่ปลายไส้ที่เขามาเล่นกันเยอะๆไว้เป็นอีกแนวหนึ่ง ตอนนี้เด้งกลับไปแล้วนะ ดูท่าแข็งแรงอยู่เนาะ <coughs> ก็เดี๋ยวดูกันไปนะคะ อันนี้เป็นแนวเก่าแล้วนะ ที่เขาหลุดมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราลบก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเส้นกิจเอาไว้ดูก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้มีพวกปลายไส้ด้วยไง เวลาเขาย้อนกลับขึ้นไปอ่ะ ถ้ากราฟเขาแรงอ่ะ อาจจะโดนตบลงมาได้ไง ถ้าเกิดโดนดีดกลับไปอ่ะ แต่อันนี้น่าสนใจอยู่นะ ปิดได้บนแนว แต่ว่าเป็นเทรนลงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ถ้าเขามาสัมผัสที่แนวนะ จะกดขึ้น แต่ว่าถ้ามาไม่ถึงก็ไม่กดนะคะ ถึงไม่เอ่ย แต่ถ้ากราฟแรงๆนี่ โอ้โห ยังพูดไม่ทันขัดคำเลย ไปแล้ว <laughs> งั้นเราก็ไปตีแนวกันต่อนะคะ เราทำกระดิ่งไว้ยัง เดี๋ยวลืม กระดิ่งนี่ห้ามลืมนะคะทุกคน อันนี้เขาหลุดไปแล้วเนาะ ขอเคลียร์ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะวุ่นวาย มา EG ค่ะ เทรนลงเหมือนกัน แต่ว่าทำทรงเหมือนจะเป็น sideway นะคะ ก็สิ่งที่เราเห็นก็เหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ไม่ต้องย่อเนาะ เพราะตรงนี้เห็นชัดเจนว่าเป็นเทรนลงอยู่แล้วกำลังจะเป็น sideway ละ ใกล้สุดคือตรงนี้เลยนะ คือเราไม่ต้องไปดูแนวสูงแนวบนแนวสำคัญนะคะ ดูแนวใกล้ๆก่อนนะ ใกล้นี่หมายถึงว่าสามารถผลักกราฟลงไปได้ไกลเกิน 15 แท่งแล้วนะ กว่าจะกลับมาทดสอบรอบหนึ่ง ซึ่งอันนี้จะก็คิดว่า เดี๋ยวก็จะเกิน 15 แท่ง เพราะเขามีแนวตรงนี้แรกอยู่หนึ่งแรกไง หนึ่งรอบ <coughs> ไม่ใช่หนึ่งแรก ก็ชิดที่ปลายไส้สูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่เนื้อต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้น อันนี้เป็นแนวปัจจุบันที่เราเห็นเราก็ตีตรงนี้นะคะ อันนี้เขาเป็นแนวเก่าแล้วเนาะ ก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าดูทรงถ้าเขาเป็น sideway อะ sideway เขาจะออกข้างๆใช่ไหมเราก็จะเล่นแค่กรอบบนกับกรอบล่างนะ ตรงนี้มีเส้นกิจเนาะ เราเลือกตรงเส้นกิจนะคะสำหรับแนวรับเนาะ แนวรับมีแรงซื้อนะคะ แนวต้านมีแรงขาย เราก็ตีคอมไปเลยเป็น calibrate ไปเลย แต่ว่าตรงนี้ calibrate คือเข้าใกล้กันนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถตีได้เนาะไม่ได้แบบห่างกันมาก อันนี้ขอเป็นแนวซ้อนหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงเนื้อโดจิเขาสวยอะ ไปต่อนะคะ UJ UJ ไม่ค่อยสวยนะคะ เป็นแบบ ทิ้งไส้ มีทิ้งไส้อยู่ แล้วก็มีโดจิหลายๆอยู่เนาะ แต่ถ้าเล่นก็พอได้แหละ แต่ว่า เลือกเอาไปไว้ข้างหลังดีกว่า EJ ก็เทรนลงเหมือนกันเลย เหมือน EG กับ EU เลยนะคะ เป็นลงแบบว่าเนิบๆไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้แบบว่า ค่อยๆลงนะ ไปเรื่อยๆ อันนี้เราเลือกตรงนี้แล้วกัน โดจินี้นะคะ ชิดที่ปลายไส้สูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่เนื้อต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้นนะคะ เป็น รูปแบบ PA เป็นโดจินะคะ EU แจ้งเตือนแล้ว มาดูกันห่างหายไปหลายวัน โอ้ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย รอ จะทดสอบไหม แต่อันนี้เขาก็เป็นรูปแบบลงอยู่นะ เป็นแดงกลืนกินนะคะ ต้องดูว่าแนวแข็งแรงพอที่จะเอาอยู่ไหมนะคะ อ่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ยังไม่ถึงแนวเนาะ ก็ รอไปตีคู่อื่นต่อ หลุดแนว แต่ยังเข้าไปในแนวอยู่นะเนี่ย น่าสนใจนะ ไม่รู้เอาอยู่หรือเปล่านะ เมื่อกี้ มัวแต่ช้า อาจจะเป็นโชคดีของเรา ก็ได้สูงอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้จะทะลุหรือเปล่าแค่นั้นแหละ หมายแรก หมายแรก ขี่ไหม ไปยาวๆเลยจ้า ลุ้นลุ้นลุ้น โอเคค่ะ อันนี้มาอธิบายกันนะ อันนี้เขาหลุดแนวเก่ามาแล้ว ซึ่งอันเนี้ยหลุดแนวมาแล้วนะ แต่ว่าเขาอาจจะเจอแนวซ้อนอีกรอบนึงก็ได้นะคะ อาจจะมีแนวซ้อนอีก ซึ่งเรายังไม่ได้ย้อนดูเนาะ อันเนี้ย แล้วก็ แท่งนี้เขากลับมาทดสอบ แล้วยืนยันไม่ผ่านแนว ไม่ผ่านแนวไหน ไม่ผ่านแนวซ้อนนะคะ ก็คือปิด เนื้อปิดได้ใต้แนวซ้อนนะคะ ซึ่งเขามา สัมผัสที่เนื้อของแนวเก่าแล้วนะเนื้อแรกของแนวเก่าที่เขาที่หลุดไปข้างบนใช่ไหมนั่นแหละคือไปสัมผัสแล้วโดนดีดกลับมาซึ่งแล้วก็ปิดได้ใต้แนวซ้อนคือเส้นสีขาวที่เราตีไว้เป็นแนวเนื้อของโดจินะคะอันนี้ แล้วพอคราวนี้แท่งเข้าอ่ะ เราเห็น จากตรงนี้ละว่า confirm ว่าแต่ว่าเราต้องรอให้เขาอะขึ้นไป reject ที่แนวนี้อีกรอบหนึ่งแนวเนื้อแรกหนึ่งเลยเนี่ยหนึ่งต้องไป reject ที่นั่นก่อน ก็คือเหมือนให้ได้ราคาที่ดีที่สุดแหละ ก็แล้วก็ confirm ด้วยเส้น SMA 5 เขาชี้ลงด้วยเช่นกันเขาขึ้นไปแล้วไปโดนเส้น SMA 5 ด้วยแล้วก็แรงของเนื้อแนวรับแรกด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ทำหน้าที่เป็นแนวต้านเนาะแล้วคราวนี้พอเขาขึ้นไปถึงจุดที่เรา mark ไว้ก็คือเราก็กดลงนะด้วยแต่ว่ามีแรงซื้อเข้าไงเขาก็โดนดีดกลับขึ้นไปนะตอนแรกก็ลงมาเยอะแหละแต่ว่าก็โดนดีดกลับขึ้นไปแต่ก็ถือว่าแนวก็แข็งแรง อยู่นะคะเขาก็เลย ได้แล้วเราได้จุดที่ดีก็เลยชนะไปค่ะ เมื่อกี้ก็อาจจะดีนะที่เป็นโชคดีของเรานะ ที่ตีไม่ทัน รอบนไป อ้าวอันนี้นะ แนวนี้นะ มันมีเส้นกิจอยู่ด้วยนะแนวนี้จริงๆมีเส้นกิจด้วยนะคะ อันนี้อาจจะทะลุได้นะ แต่ว่าจะกดอยู่นะ ขึ้นไปอีกไหม คืออันนี้มีความช้าตรงที่ เราไม่ได้ทำคลิกเดียวไว้เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ไหมนะคะ เพราะว่าแต่เราเห็นเขามีเส้นกิจไงแต่ว่าเส้น SMA 5 เขาดันอยู่ด้วยค่ะแล้วก็ เป็นเทรนขึ้นด้วยอันนี้แล้วเขาก็ยังขึ้นไปแบบว่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะไหวไหม โอเค ไหวนะคะก็คืออันนี้เขาเป็นเทรนขึ้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยตอนแรกเราไม่ได้เห็นเส้นกิจเนาะแต่พอมาขยายกราฟขึ้นมาเป็นแท่งใหญ่ใหญ่ๆกว้างๆอ่ะแล้วเราเห็นว่ามีเส้นกิจนะคะเราก็เลยเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีเหลืองเนาะแล้วคราวนี้แท่งนี้ก็มันยังไม่ถึงหรอกแต่ว่าก็เป็นโดจิก็คือมีความลังเลละเริ่มอ่อนแรงแต่ว่าพอเป็นแท่งนี้ก็ยังเป็นแท่งสีเขียวเป็นแท่งแต่ก็เป็นโดจินะก็ยังปิดอยู่ใต้แนวนะคะขึ้นไปสัมผัสในแนวแล้วแล้วก็ปิดเป็นโดจิเขียวซึ่งก็ใหญ่กว่าแท่งนี้แหละ ด้วยความที่เขา น่าจะลงมาแล้วก็รับแรงจากตรงนี้แล้วโดนดีดกลับไปนะคะแรงของ SMA แล้วก็พวก แนวเก่าๆแนวซ้อนๆนะคะแนวย่อยนะคะพอแท่งเนี้ยเราก็เห็นเขายึกยักยึกยักอยู่พักหนึ่งแต่เขาไปที่แนวละ เราเล่นแท่งนี้อะไรยึกยักยึกยักแล้วเขาก็ปิดเป็นโดจิแดงได้แต่ก็ชิดแนวเช่นกันแต่ตรงนี้ยังมีความห่างเส้น SMA 5 พอแท่งเข้าเราก็รอให้เขาคราวนี้เราก็คือรอให้เขาขึ้นไปแบบว่า ในแนวหน่อยอ่ะก็คือแบบ ในแนวนิดนึงแล้วกันอะไรเงี้ยเพราะว่า ด้วยความที่เส้น SMA 5 ก็อยู่ใกล้แนวแล้วเช่นกันก็เลย ต้องแบบให้รอให้เขาไปจุดที่ดีที่สุดสูงๆหน่อยในแนวหน่อยอะค่ะแล้วก็ค่อยกดก็เลยได้ราคาดีไปก็ชนะไปค่ะ เมื่อกี้ก็อยู่กลางแนวอยู่ ข้ามแนวกันมา ดูปลายไส้ด้วยนะคะทุกคน เก็บปลายไส้ให้เรียบร้อย อันนี้เป็นแนวเก่าละแต่เป็นแนวซ้อนได้ ปิดได้ นี่กดในแนวแล้วนะ แต่มากดได้ใต้แต่หลุดมาติดใต้แนวนะคะเฉยเลย ยอมอันนี้ยอมนะ อันนี้ก็คือเขาปิดใต้แนวแล้วก็เส้น SMA 5 ก็ยังคิดว่าสามารถปิดใต้แนวได้เนาะก็คือยังมีช่องว่างแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่แรงซื้อเข้าเนาะ แล้วก็กดแล้วก็มาติดข้างล่างด้วยก็ยอมไปค่ะแพ้ไป1แล้ว เป็นไง เสี่ยวพอไหม <laughs> นี่กดตรงนี้นะคะ เมื่อกี้กดตรงนี้บอกเลย โหดมาก ทำร้ายกันได้อย่างไร ไม่น่าเลยเราเนี่ย โอเค ไปเลย โอเคค่ะ อันนี้เรายังไม่ได้ตีแนวเนาะ แต่ว่าเราดูทรงนะคะ ดูทรงจากตรงนี้เป็นรูปแบบ พักตัวแล้วก็เส้น SMA 5 เขาหักขึ้นนะคะ คราวนี้เราก็รอให้เขาลงย่อมา reject ที่เส้น SMA 5 แล้วก็เป็น ฐานของฐานล่างของโดจิด้วย แล้วก็เป็นฐานของพวก แนวเก่าแนวซ้อนด้วยนะคะ แนวย่อยเนาะ คราวนี้ก็รอเขาลงมาที่นี่ แล้วก็รอเขาลงมาที่นี่แหละค่ะ แต่ว่ากดแล้วอะเขากระชากขึ้นไปติดข้างบนเลย แต่ก็ด้วยแรงซื้อเยอะจริงๆดูสิคะ ไปแบบแท่งยาวๆยาวๆเลย ก็ทำให้ชนะไปนะคะ อันนี้เล่นตามไอ้นี้นะ เล่นตามแรงของแท่งเทียนนะคะ ไม่ได้เล่นที่แนวเนาะ แต่ก็ใช้แนวนี่แหละ ใช้จากการดูแนวแล้วก็เส้น SMA 5 ประกอบนะคะ ในการแบบว่า คือเขาโค้งรับของโดจินี้ไปอะค่ะ เราก็เลยต้อง เราก็เล่นตามที่ เขาเป็นเนาะ
สรุปนะคะวันนี้เล่นไปทั้งหมด 5 ไม้นะคะ ชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 นะคะ แต่ไม้ที่เสมอคือลืมกดบันทึกนะคะ ก็เลยไม่ได้มีคลิปลงเนาะก็ วันนี้ห่างหายไปนานนะคะ ก็อาจจะตีแนวอะไรยังติดติดขัดขัดหรือว่ายังพูดยังไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะคะ และทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ